พรหมวิหารสี่นี่เปรียบเสมือนว่า เมื่อลูกยังเล็กเป็นเด็กเยาว์วัย แม่ก็จะมีเมตตาประการที่หนึ่งเรียกว่ารักใคร่เอาใจใส่ ถนอมเลี้ยงดูให้เจริญเติบโต ใช่ไหมลูกเกิดมา อันดับแรกยังเยาว์วัยอยู่เลยยังเป็นเด็กผู้ปกครองอย่างเราเนี่ยจะต้องเมตตารักใคร่ทนุถนอมเลี้ยงเขาให้ดีนี่คือประการที่หนึ่งของคำว่าเมตตา ประการที่สองเมื่อลูกเจ็บไข้เกิดมีทุกขภัย แม่ผู้ที่กรุณาข้อที่สองนะ กรุณาก็คือห่วงใย ปกปักรักษา หาทางที่จะบำบัดแก้ไขความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับลูกตัวเอง นะเรียกว่าเป็นความกรุณาแล้วแหละ ต่อมาประการที่3หัวข้อธรรมะที่3ก็คือเมื่อลูกเจริญวัยเป็นหนุ่มสาวสวยสง่าราศีแล้วผู้เป็นแม่ ก็จะมีคำว่ามุทิตาเกิดขึ้น นะมุทิตาก็คือพลอยปลาบปลื้มใจ หรือหวังให้ลูกงามสดใสอยู่นานเท่านาน ใช่ไหม เราเห็นลูกเจริญเติบโตและร่วมยินดีว่าเป็นผลที่เราได้เลี้ยงมาตั้งแต่เริ่มต้น ท่ามกลางจนมาถึงจะบั้นปลายแล้วนะ จนมาข้อที่4นะก็คือ เมื่อลูกรับผิดชอบกิจหน้าที่ของตนเองที่ขวนขวายอยู่ด้วยดีแล้วผู้เป็นแม่ ก็จะมีคำว่าอุเบกขาคือมีใจนิ่งสงบเป็นกลางวางเฉยคอยดูแล เห็นไหม เราจะเห็นชัดเจนว่าพรหมวิหารสี่ถ้าจะเปรียบเหมือนกับแม่ในช่วงเทศกาลวันแม่เนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าเมตตา ก็คือเมื่อลูกยังเด็กเยาว์วัยแม่ก็คือจะมีเมตตาดูแลเอาใจใส่ทนุถนอมให้ลูกเติบโตมา ในขณะที่สองเมื่อลูกเจ็บไข้มีภัยมีทุกขภัยเกิดขึ้นแม่ผู้มีความกรุณาก็จะห่วงใยปกป้องรักษาหาทางบำบัดแก้ไขจนมาหัวข้อที่3เมื่อลูกเจริญเติบโตเยาว์วัยเป็นหนุ่มเป็นสาวเริ่มจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว นะคุณแม่เองก็จะมีคำว่ามุทิตาคอยปราบปลื้มใจ หวังให้ลูกสวยงามสดใสอยู่ได้นานทำนานเท่านานแล้วก็ประการสุดท้ายจนลูกเนี่ยรับผิดชอบกิจหน้าที่ของตนเองขวนขวายในบุญกุศลขวนขวายในการงานเจริญเติบโตเข้มแข็งเรียกว่าเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วผู้เป็นแม่เองก็จะมีคำว่าอุเบกขามีใจนิ่งสงบเป็นกลางวางเฉยคอยดูลูกนั่นเอง นี่ก็คือเราถึงจะเปรียบว่าเราเคยได้ยินว่าทำไม มารดาบิดาเนาะโดยรวม ทำไมมารดาบิดาเนี่ย ถึงเปรียบเสมือนพรหมนะก็เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยไม่มีทุกข์ไม่มีภัย ไม่มีความ โทมนัสริษยาลูกตัวเอง นะเพราะนั้นธรรมดาว่าพรหม เป็นเหมือนพระอรหันต์ของบ้านท่านเปรียบเสมือนนะเป็นเปรียบเสมือนเป็นรูปธรรมให้เห็นชัดเจนว่าทำไมพ่อแม่ถึงเปรียบเสมือนพระอรหันต์ในบ้านก่อนอื่นต้องเข้าใจคำว่าพระอรหันต์ก่อนนะคำว่าพระอรหันต์เนี่ย หมายถึงผู้ที่หมดกิเลสนะผู้ที่หมดโลภ รักโลภโกรธหลงอันนี้โดยพื้นๆใช่ไหมส่วนพ่อแม่ทำไมเปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูกก็เพราะว่าพ่อแม่เนี่ย มีแต่ความรักความเมตตาไม่มีความโกรธนะโดยหลักของพ่อของแม่เนี่ยจะไม่มีความโกรธ ไม่มีความโลภความหลงต่อลูกเพราะนั้นจึงเปรียบเหมือนแม่เป็นพระอรหันต์แต่ความลึกซึ้งจริงๆก็คือหมดกิเลสอันนี้เปรียบเห็นในรูปธรรมโดยตัวอย่างนะญาติโยมเพราะนั้นพ่อแม่จึงเป็นพรหมของลูกนะในช่วง เข้าพรรษาเข้าหาธรรมก็นำเสนอเรื่องราวของพรหมวิหารสี่ที่เกี่ยวกับธรรมะข้อคิด เรื่องของวันแม่แห่งชาตินะที่แม่นั้นได้ดูแลเรามาตั้งแต่ลืมตาดูโลกทำให้เราได้เกิด